ต้อนรับเข้าสู่สิ่งก่อสร้างตามสั่งโจทย์ร้านอาหารตามสั่งร้านค้าริมทางค่ะ ขอโทษสอง ไอ ดี นี้ด้วยหาไม่เจอค่ะเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะพิมพ์เลขมาผิดนะคะ มาเริ่มต้นเลยค่ะอันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ติดถนนใกล้กับอู่ซ่อมรถ ด้านข้างรวมไปถึงด้านหลังนะคะก็จะมีลานจอดรถสำหรับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นลานจอดจักรยาน ส่วนโดมพวกนี้ห้องน้ำแน่นอน ดูเป็นร้านอาหารสไตล์กึ่งๆคาเฟ่ค่ะ มาคุณแดเนียลไปดูข้างในร้านกัน เนื่องจากมีหลาย ไอ ดี ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะมากพี่เลยปรับความเร็วคลิปไว้เล็กน้อยนะคะ ด้านในก็ดูเป็นร้านที่สะอาดตาน่านั่งดีค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะคะเหมาะสำหรับคู่รักที่อยากได้มุมส่วนตัว อันนี้ฟาร์มพูนตะวันค่ะเป็นคาเฟ่แนวฟาร์ม มีข้อความต้อนรับด้วยยินดีต้อนรับฟาร์มพูนตะวันอำพราวดอกกุหลาบ มีจดหมายด้วยนะคะน้องจูนหรือเปล่าน่าจะพิมพ์ผิดมีสระอีติดมา น้องบอกอายุสิบเอ็ดปีเป็นคนลาวขอขอบคุณฝั่งลาวด้วยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเหมาะสำหรับการมาเช็คอินเพื่อถ่ายรูป ใช้โดมพวกนี้เป็นห้องน้ำก็สะดวกดีนะคะมันสำเร็จรูปมาเลย เห็นไอ้นี่แล้วนึกถึงแยมโรใบเตย โอเคน่ารักมากๆเลย มาต่อกันที่อันนี้ร้านอาหารตามสั่ง sakura ค่ะ ดูเป็นร้านที่สไตล์เรียบง่ายค่ะแต่ว่านั่งสบาย นั่งทานอาหารแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วย มีสองโซนด้วยกันนะมีโต๊ะให้บริการอีกฝั่งหนึ่ง เรียกได้ว่าลูกค้าคนไหนชอบแบบนั่งสบายๆดูทีวีไปกินข้าวไปก็มาร้านนี้ได้เลย ส่วนอันนี้เป็นคาเฟ่ริมทะเลค่ะเรียกได้ว่าบรรยากาศทะเลทะเลสุดๆไม่ใหญ่มากแต่ว่าเก๋มากๆอารมณ์ประมาณว่ามาเที่ยวทะเลนะคะก็มานั่งจิบชาจิบกาแฟแบบชิลๆมีโซนนั่งสองโซนด้วยกันให้เลือกค่ะด้านหน้าเป็นแบบ open air แล้วก็ด้านในเป็นห้องแอร์ห้องกระจก ดูสะอาดตาสะอาดสะอ้านค่ะจนเราเนี่ยอยากจะลองวาร์ปเข้าไปนั่งดูเลย มีไม้ระแนงกั้นแล้วก็มีต้นไม้ฟอกอากาศทำให้ร้านดูสดชื่นมากยิ่งขึ้น ประมาณว่ามาเที่ยวทะเลทั้งทีก็อย่าลืมมานั่งรับลมชิลๆที่คาเฟ่ของเรานะคะ อ่ะโฆษณาให้แล้วหนึ่ง ต่อมาอันนี้ของน้องข้าวเจ้าค่ะ เป็นร้านอาหารริมทะเล เป็นร้านอาหารที่ลอยน้ำอยู่ค่ะ แล้วก็มีสะพานยาวที่ทอดไปหา อันนี้น่าจะเหมือนไข่ดาว ธีมร้านอาหารนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนชมพู มีอาหารให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะ คล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์ แล้วก็มีโซนนั่งแบบส่วนตัวสวยๆด้วย ถ้าเป็นร้านอาหารของจริงเนี่ยก็ถือว่าบรรยากาศยอดเยี่ยมมากค่ะ คล้ายๆกับร้านอาหารแถวดอนไหหลอดบ้านพี่เลย โอเค มาเที่ยวทะเลก็อย่าลืมมาเช็คอินที่ร้านอาหารของน้องข้าวเจ้ากันนะคะ ต่อมาค่ะ ร้านอาหารแบบญี่ปุ่นประยุกต์ เข้ามาก็จะแอบมีความรู้สึกแบบสไตล์ญี่ปุ่น ด้านนี้มีเคาน์เตอร์ค่ะ ส่วนด้านในน่าจะเป็นครัว แล้วก็โซนตรงกลางก็จะมีดนตรีเล่นด้วย นั่งทานอาหารไปแล้วก็ฟังดนตรีไป อันนี้ห้องน้ำแน่นอน อ่ะโอเค น่ารักดีค่ะ ด้วยความที่ธีมร้านเป็นสีแดงนะ ก็จะทำให้ได้อารมณ์แบบแนวญี่ปุ่นประยุกต์ มาเที่ยวปราสาทญี่ปุ่นทั้งทีก็อย่าลืมแวะมาคาเฟ่ของเรานะ ต่อมาร้านอาหารเล็กค่ะ ก็จะเล็กสมชื่อจริงๆ แต่ว่าประตูเราบานใหญ่มาก อ่ะมีบอกชื่อด้วย อันนี้ของน้องว่านว่านนะคะ อันนี้เคาน์เตอร์แคชเชียร์ค่ะ ทานเสร็จก็มาคิดเงิน เป็นร้านที่อยู่หน้าโรงเรียนค่ะ เรียกได้ว่าพิกัดของทำเลเนี่ยใช้ได้เลย ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารของน้องมาโฮ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับร้านทาโกยากิ มีห้องน้ำแยกออกมาอยู่ด้านนอกนะ แล้วก็ด้านนี้คือตัวร้านค่ะ เป็นร้านที่มีชั้นลอยด้านบนด้วยลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ใครชอบสูงๆนะคะ ก็ขึ้นมาทานกันที่ชั้นสองได้ ถ้ามากับญาติผู้ใหญ่ขึ้นไม่ไหวก็นั่งข้างล่าง ชั้นสองเนี่ยมีระเบียงออกไปให้ยืนชมวิวด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ร้านอาหารตามสั่งอันนี้เป็นของน้องปลายฟ้า เรียกได้ว่าแค่เห็นหลังคาของร้านอาหารเนี้ยเราก็จะหิวข้าวทันที ด้านในด้วยความที่มาในธีมสีดำนะคะ ก็จะทำให้ร้านเนี่ยดูเด่นแล้วก็หรูหราขึ้นมาเลย มีทั้งอาหารคาวแล้วก็พวกเบเกอรี่ อยู่ใกล้กับดับเพลิงโรงแรมแล้วก็โรงเรียนอนุบาลทำเลใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ร้านอาหารตามสั่ง by Wa Il Sakura Channel ก็จะเป็นร้านค้าริมทางที่อยู่ใกล้กับ Live Music Club นะคะ ความพิเศษคือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวเล็กๆด้วย แล้วก็ตรงนั้นอะไรเอ่ย บ่อบัวใช่ไหม มีบรรยากาศธรรมชาติให้ดูแบบนี้เนี่ยสบายตาเลยทีเดียว ดูหน่อยค่ะว่าร้านนี้ขายอะไร ว้าว มีส้มตำไก่ย่างด้วยค่ะทุกคน อ่าต่อไปนะคะ อันนี้ขอยืมคำพูดของท่านอุซุยซังมาหน่อย ว่ามันอย่างอลังการมากๆ เป็นคาเฟ่ริมทะเลอีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าสไตล์โรแมนติกเลย นี่นะคะ มีให้บริการสองโซนด้วยกัน ด้านในเป็นห้องแอร์ มีเคาน์เตอร์ให้บริการอาหารคล้ายๆกับศูนย์อาหารในห้างเลยนะ แต่ถ้าใครชอบแบบ open air นั่งรับลมทะเลเนี่ยก็แนะนำด้านนอกเลย อ่าโซนนี้มีมินิคาเฟ่ด้วย หรูหราหมาเห่ามากค่ะ และต่อมานะคะ ร้านอาหารคนเดิน และอันนี้ทำเลพิกัดที่ตั้งนะคะ อยู่ระหว่างโชว์รูมรถ แล้วก็โบสถ์คริสต์ มีส้มตำด้วยค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียว ยี่สิบ บาท เห็นแล้วหิวเลย มีร้านอาหารอยู่สี่ร้านที่ให้บริการในจุดเดียวกันค่ะ อ่าทำร้านก๋วยเตี๋ยวออกมาได้น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะอารมณ์แบบเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางที่เราแวะนั่งทานกันเลย แล้วก็มีชานมไข่มุกใช่ไหมเมื่อกี้เดินผ่านมา ส่วนอีกร้านน่าจะเป็นข้าวมันไก่ เอ๊ะแล้วข้างบนนี้คืออะไรเอ่ย ใช่ที่พักหรือเปล่า อ่า เป็นห้องพักจริงด้วยค่ะ ของคนขายเนาะ นี่มีถังเก็บน้ำด้วยค่ะ เหมือนในห้องน้ำบ้านพี่เลย ต่อไปนะคะ ร้านอาหารตามสั่ง การอาหารตามสั่ง ก็จะเป็นร้านริมทางเล็กๆเรียบง่ายแต่ว่าน่าแวะค่ะ ประมาณว่าซื้อของร้านมินิมาร์ทก็แวะนั่งทานข้าวก่อนได้นะ ต่อมาอันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งของน้องอ๋อมนะคะ อ่า เป็นอาหารตามสั่งที่เหมือนจะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยมีโต๊ะญี่ปุ่นให้นั่งรับประทานค่ะ อ่า นี่น้องอ๋อมเขาโน้ตมาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เนื่องจากตอนให้ ไอ ดี พี่เนี่ยน้องเขาลืมพิมพ์ โอเค เป็นร้านที่เรียบง่ายน่ารักค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ตั้งอยู่หน้าโรงเรียน นี่แล้วน้องเขาก็สร้างสะพานลอยมาเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เผื่อน้องๆนักเรียนเนี่ยจะข้ามไปทานอาหาร และความว้าวก็คือมีเสาไฟฟ้าด้วย แล้วพอลงไปนะมันจะมีสองฝั่ง สีฟ้าเนี่ยเป็นฝั่งร้าน ร้านอาหารตามสั่งยายพรนะคะ ด้านในก็จะมีโต๊ะให้บริการอยู่ภายในห้องกระจก ด้านหน้าก็มีลานจอดรถให้บริการเรียบร้อยเลยด้วยนะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้น่าจะเป็นบ้านเจ้าของร้านหรือเปล่าคะ อ่ะจริงด้วยค่ะ เป็นบ้านพักของเจ้าของร้านค่ะ และต่อไปอันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งของน้องเอ๋ยค่ะ เอยสุตาพัฒน์ช่อง YouTube หนูเองค่ะ อ่ะมีโน้ตกำกับไว้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่ตั้งอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เรียกได้ว่าประหยัดค่าที่ ไม่ต้องเสียค่าเช่าเลย ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ติดกับร้านยา ด้านหน้ามีแปลงดอกไม้ มีน้ำพุ มีโคมไฟเก๋ๆ อ่า ด้านในก็มีเคาน์เตอร์ให้บริการอาหารเมนูต่างๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าเช็คอินเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ด้านในนั้นอะไรเอ่ย อ๋อ เฉพาะพนักงานค่ะ แน่นอนด้านในนี้เป็นหลังครัวค่ะ เข้ามาได้ feel ครัวจริงๆ เอาล่ะ แวะมาซื้อยาหรือว่าแวะมาซ่อมรถก็ตาม อย่าลืมแวะมาเช็คอินกันที่คาเฟ่นี้ด้วยนะ และอันนี้เป็นร้านอาหารริมทางตั้งอยู่หน้าร้านมินิมาร์ทค่ะ เป็นของน้องม่อน ช่องเลเลมอนเกมมิ่งทีวี อ่ะ มีโน้ตด้วยนะตรงนี้เลย มาค่ะ เข้าไปสำรวจด้านในร้านกัน มีโต๊ะพับด้วย มีที่ใส่ช้อนแล้วก็มีที่ใส่ตะเกียบ มีที่กดน้ำด้วยค่ะ ใส่ใจรายละเอียดดีมาก อ่ะ ให้บริการเครื่องดื่มไอศครีมลูกชิ้นแล้วก็ปิ้งย่างด้วย แถมมีส้มตำด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ ใส่ใจรายละเอียดได้ดี และอันนี้ครัวใบพลูสไตล์ชิลๆค่ะ ก็ตั้งอยู่ใกล้กับมินิมาร์ทเช่นกันนะคะ น้องคนที่สร้างเนี่ยน่าจะชื่อใบพลูหรือเปล่าเอ่ย เป็นร้านริมทางเล็กๆ กิ๊บเก๋และเรียบง่ายค่ะ ต่อมาค่ะยังคงอยู่ในพิกัดที่ใกล้ๆกัน อันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลี อ่ะ สังเกตหน้าคุณแดเนียลนะคะ จะดูโกรธๆนิดนึง เนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถชน โอเคเลยค่ะ เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าบรรยากาศโรแมนต์มากเลย มีตุ๊กตาต้อนรับอยู่หน้าร้านด้วยค่ะ ถือว่าเป็นความตั้งใจของน้องคนสร้างมากๆ นอกจากภาษาไทยยังมีภาษาเกาหลีกำกับด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำนี่ก็ให้อารมณ์เหมือนเข้าห้องน้ำห้างเลยค่ะ โอเค อาหารอร่อย ห้องน้ำสะอาด ที่นั่งสบายค่ะ อย่าลืมมาแวะคาเฟ่นี้กันนะคะ ต่อไปอันนี้ของน้องภูมิค่ะ เป็นการพากย์ที่มาราธอนมากนะคะ ถ้าลิ้นพี่พันกันไปบ้างเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ เป็นร้านกึ่งคาเฟ่แบบสไตล์บ้านไม้ค่ะ อ่ะ แล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้นสองด้วยนะ นี่ลูกค้าก็เลือกได้เลยค่ะว่าชอบนั่งกินสูงๆนะคะ หรืออยากนั่งกินชิลๆอยู่ด้านล่าง เมื่อกี้ก่อนเข้ามาด้านในเนี่ยพี่เห็นมีโซนข้างร้านด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย มาค่ะคุณแดเนียลเลิกคิ้วขมวดได้แล้วนะคะ นี่มีโซนนี้ด้วยเผื่อใครไม่ชอบด้านในค่ะ ต่อไปค่ะ ร้านอาหารตามสั่งเกมซิตี้ มาในธีมสีชมพูฟ้าหวานแหวว เรียกได้ว่าวาเลนไทน์นี้ถ้าใครยังไม่มีที่เช็คอินนะคะ สามารถเช็คอินที่ร้านนี้ได้เลย อ่ะ ด้านในอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ห้องเชฟค่ะ ห้องทำอาหารนั่นเอง โอเค น่ารักหวานแหววแล้วก็ทำเลดีค่ะ และต่อมาค่ะเป็นร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับอู่ซ่อมรถ ซ้ายมือมีโซนสวนแล้วก็น้ำพุอยู่ด้านข้างค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำแยกออกมาจากตัวร้านอยู่ด้านนอกนะ แล้วก็เป็นร้านที่อยู่ติดกับริมถนนนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย มาไปดูในร้านกันดีกว่า ธีมสีชมพูหวานแหววอีกเช่นเคย ด้านในมีมุมส่วนตัวไว้นั่งเล่นนั่งกิน ร้องเพลงคาราโอเกะค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลอีกเช่นเคย สาลีตามสั่งค่ะ ซึ่งระหว่างทางเดินเหมาะกับคู่ที่มาฮันนีมูนเป็นอย่างยิ่ง นี่นั่งกินอาหารชมวิวชมบรรยากาศทะเล ว้าว มีผลไม้ขายด้วยค่ะ แล้วก็โซนอีกฟากหนึ่งที่เห็นโน้นนะคะ เป็นลานดนตรี ชอบทะเลชอบดนตรีก็มาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ และต่อมาอันนี้มาจากน้องๆฝั่งลาวเช่นกันนะคะ ร้านอาหารบ้านนอนร้าน ซึ่งเป็นร้านอาหารกึ่งโฮมสเตย์ค่ะ เรียกได้ว่าบริการทั้งอาหารและที่พัก เนื่องจากพี่แตงกวาเนี่ยเคยเป็นดีเจวิทยุนะคะ งานโปรโมทโฆษณาเนี่ยก็เลยค่อนข้างถนัดนิดนึง นี่ห้องพักหรูแบบสุดว้าวมากค่ะ มีเปียโนให้นั่งเล่นด้วย ห้องน้ำเนี่ยก็กว้างขวางแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ อ่ะเรียกได้ว่าน้องคนสร้างเนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้ดี อ่ะดูเหมือนยังมีโซนด้านบนอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งทางขึ้นอยู่ด้านหลัง มาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเหาะขึ้นไปเลย ใครอยากจิบวิสกี้ตากลมทะเลยามค่ำแนะนำลานข้างบนนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งซึ่งเป็นเพิงเล็กๆข้างทาง นี่นะสไตล์เรียบง่ายเลยแต่ว่าอบอุ่นค่ะ ผ่านไปผ่านมาหิวข้าวเนี่ยก็จอดรถปุ๊บแวะได้เลย และอันนี้ใจตรงกับเมื่อกี้เลยค่ะ อยู่ในพิกัดเดียวกันเลย ซึ่งก็เป็นมินิคาเฟ่แบบห้องกระจก เหมาะกับการมานั่งทำงานค่ะ แล้วก็นั่งจิบกาแฟไปด้วย ต่อมาค่ะ ร้านเป็ดชอบทำสวน เอ้ยไม่ใช่ ร้านเป็ดปักกิ่ง คนไหนที่ชอบทานเป็ดนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราได้รวมเมนูเป็ดๆไว้ให้ที่นี่แล้ว ร้านมาในธีมสีเหลืองค่ะ น่ารักมากๆ ต่อไปค่ะ ไม่ไกลกันเลย อันนี้อยู่พิกัดหน้าโรงเรียน ร้านตามสั่งเจ้าเด็ดนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆนักเรียนที่มาแวะทานข้าวเติมพลังกัน และต่อมาค่ะ อันนี้อยู่บริเวณพิกัดตรงใกล้อู่ซ่อมรถเช่นเคย ร้านนั่งชิล เรียกได้ว่ามานั่งทำงานพบปะสังสรรค์นะคะ เหมาะมากๆ อยู่ริมถนนด้วย และอันนี้ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้แล้วค่ะ ข้าวแกงป้าแจ่ม เรียกได้ว่ารับประกันความอร่อยด้วยนะคะ ป้าแจ่มส่งเข้าประกวด นั่งชมทะเลอิ่มอร่อยสบายกระเป๋า นึกถึงข้าวแกงป้าแจ่มค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ ต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ